하이라이트 틀어야 되거든요.
그렇죠.
하이 라이트로 쓸 만한 장면이 별로 없 었 습니 다.
สวัสดีครับผมครับ วันนี้ก็ วัน April fool's Day นะครับผม
지금 담당 피디도 야 이거 어떻게 하냐 이런 같은 이야 기인데
นี่ครับเซิร์ฟเกาหลีนะครับผม
네.
일단 뭐 좀 봐야 되 겠네요.
อัปเดตนะครับผมดูครับตอนเล่นนะครับ
이럴 때는 이제 저희 를 잡으면 되는데요.
<laughs> 그렇죠, 네.
คนนักเตะตัวยังใหญ่อะดูโก
개인기로 돌파 합 니다.
รูหนูครับดูยิงครับเล่นยากมากครับผม
자, 키 퍼는 원래 두려움이 없어야 되 지만 그렇죠. 네, 멋집니다. 저래서 연봉 을 많이 받 는군 요.
การบังคับเป็นอะไรที่ยากมากครับ
그렇죠. 이 진골키퍼가 몸을 사리지 않아요.
โหเล่นในตายก็ยิงไม่ได้นะครับผม
야, 저렇게 되면 수비수들 전체가 힘을 받죠.
นี่ครับนี่ดูกดอีนะ
가레 스 베일.
นี่ครับกด อี ครับดูกรรมการครับ ตัวเท่านั้นเลยครับ นี่ครับ <laughs> ดูวิ่งครับนี่ครับวิ่งนะนี่ครับอ้าว
부에노. 네, 약간의 실 수입니다.
นี่ครับ
압박이 심한 것도 아니었는데 터치라인 바깥으로 나가고 맙니다.
นี่ครับวันนี้กาซิยาสผมตัวไม่เตี้ยแล้วนะตัวใหญ่กว่าโกแล้วนะอ้าวชิบหายครับ
코너킥 입니 다.
จะให้กาซิยาซะหน่อยนะครับผมกาซิยาตัวใหญ่กว่าโกแล้วนะครับผมแต่ว่าเขากากนี้ไม่ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าตัวเตี้ยนี่ไม่ได้แล้วนี่ครับดูครับเป็นไงครับ
자, 좋은 위치 헤딩! 슈 팅 찬스! 골키 퍼가 공 잡아냅니 다. 선방.
โอ้โหนี่ขนาดโยนไกลนะโยนได้แค่นี้นะ
네, 이게 뭔가요? 키퍼가 던진 공이 상대에게 연결됩니다. 호 날두.
กรรมการตัวเล็กกว่าลูกบอลอีกนะ
자, 공 뺏깁니 다.
โอเคครับก็เดี๋ยว
다 시 뺏기가 쉽진 않은 데요.
มีกิจกรรมออนไลน์ผมหนึ่งชั่วโมงอีกนะเดี๋ยวตัดคลิปไปให้ดูนะนี่ครับครับเนี่ยครับมันไปดี
멀 찌 감치 걷어냅니다.
เออส่งก็ไม่ไปนะไม่รู้ผมแหลกเลยว่า
자,스로잉 으로 공 격 계속합니다.
มันเล่นยากนะมันน่าจะเล่นยากนะผมเล่นกับบอทมันไม่น่าแหลกนะผม
위 험지역 바깥으로 멀리 걷어냅니다.
โอเคครับโอเคครับตัดคลิปนะครับครับผมนี่ครับนี่คือกิจกรรมที่บอกไว้นะครับผมนี่กล่องอีเวนต์นะกล่องอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็การ์ด
네, 공 걷어
top ห้าเนี่ยสุ่มปีมาให้นะจากการเดานะครับผมจากการเดาของผมนะน่าจะสุ่มปีมาให้นะศูนย์เจ็ดครับก็รับไปครับของอีเวนต์นี่น่าจะแลกหน้าเว็บนะครับดูแล้วนะครับ <coughs> นี่ครับ top สองพันเจ็ด top ห้าสองพันเจ็ดนะครับผมโอ้ย เอฟ ซี มันตัวไม่กี่ตังค์เองครับไม่คุ้มเลยนะได้สองพันเจ็ดนะครับนี่ครับแจก top ห้านะครับคิดเอาเองนะครับแจกกระจายอันนี้กดเปิดมาปุ๊บโรนัลโดนะครับผมแล้วตัวที่สองทำไมไม่ได้โรนัลโดนะครับผมจะได้ไปขายทำตังค์นะครับครับผมนี่ครับกิจกรรมที่เขาแจกนะครับผมครับก็ไปต่อที่นี่นะครับผมนี่มีอัปเดตมานะครับผมสองพันแปดนะครับสีแดงครับน่าจะยูโรมั้งครับเนี่ยตอนนี้มาอันดับแรกเลยนะครับผมแต้มแปดสิบห้านะครับสองก็โปรลักกี้นะครับผมแปดสิบห้าเหมือนกันนะครับคาริยาสนะ นี่ก็ ก็มีตัวเห็นว่าโดนลบแล้วไปหลายตัวนะนี่ฮะ เห็นไหม โจเต้โบติงวาอย่างนี้นะผม มันก็โดนลบไปแล้วนะก็มีเฉยนะครับผม อย่างนี้นะผมเนี่ยอย่างนี้นะ เอวินวันเดอร์ซานะครับผมก็มีมานะครับผม นี่ฮะ วันนี้ตลอดก็มีมานะครับผม สองครับตัวสามเจ็ดล้านนะวันเดอร์ซาตัวห้าล้านนะครับผมผมต้องซื้อมาลองนะครับผม เนี่ยก็คร่าวๆนะครับผมก็มีปีศูนย์แปดสีแดงมานะครับผม ตัวเทพเยอะนะครับผมนี่ แปดสิบอัพเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม ตั้งแต่ปีสองพันสิบ ยู ซี แอล แล้ว แต้มเยอะๆนะครับผม โอเคครับก็ไม่มีเท่านี้นะครับผม ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม